สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ มีแต่ภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ๆ น้องๆ ชาวเฟซบุ๊กของเราครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนค่ำๆ ครับ ตอนแลงๆ ตะเว็นกำลังจะตกดินครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ จักสิเอาหยังมาฝาก นอกจากภาพบรรยากาศตอนค่ำๆ เสียงกบเสียงเขียด เบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งตะเว็นตกดินไปซั่นติครับ เพราะว่าเพิ่นว่าคอนเทนต์อยู่รอบตัว ก็เลยได้แต่เก็บบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่นะครับ มื้อนี้ขี้ฟ้าสวยครับ ช่วงตะเว็นใกล้ตกดิน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง มาต้อนผู้ที่เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงหรือว่าอยู่ต่างประเทศครับ พอได้ให้คิดฮอดบ้านเจ้าของซื่อครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านเห็นภาพนี้แล้ว เห็นวิดีโอนี้ เห็นบรรยากาศนี้ จะคิดฮอดแน่เนาะครับ คิดฮอดบ้าน นี่ครับ ถ้าป่าเขาแนวนี้ใส่เบ็ดกบไว้เนาะครับ ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลา โอ้ ม่วนครับ แต่ปีนี้น้ำยังบ่ทันมีเลยครับ ยังใส่เบ็ดใส่หยังบ่ทันได้ดอก แต่อีกอย่างทุกมื้อนี้เพิ่นฉีดยาฆ่ายุงฆ่าหญ้าหลายครับ กบเขียดปลาก็บ่ค่อยอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นนาผมนี่ละ ฉีดเบิดนาครับ ปีนี้หว่านข้าวบ่ถูกช่วง ตอนหว่านฝนลงจนเป่งน้ำบ่ออก ข้าวก็แทบสิบ่เกิดครับ พอหว่านแล้ว ฝนพัดแล้ง หาน้ำสิขังใส่ข้าวก็บ่มี ให้เบิ่งนกบินครับ บินเป็นคู่กลับบ้านเพิ่น กลับฮังเพิ่นครับ บรรยากาศนี่คิดฮอดบ้านแน่เนาะครับ อย่างที่ผมบอกต้นคลิปไป จั่งใดก็สู้ๆ ครับ ผู้อยู่ทางไกลก็ได้ หาเงินหาคำกลับบ้านกลับช่องเฮา ปีใหม่สงกรานต์ค่อยกลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องครับ ไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ